สวัสดีครับ นี้เราจะมาล้างอ่างน้ำมันเกียร์นะฮะเราจะถอด นี่นะฮะตรงนี้เป็นอ่างนะฮะอันดับแรกเราจะต้องถอด ที่กันโคลนนี่ก่อนนะครับตามนี่นะฮะเราต้องถอดออกก่อนนะครับเพราะว่ามันบังน็อต นะฮะที่เราจะถอดน้ำมันเกียร์นะครับเราต้องถอดตรงนี้ออกนะฮะ นะครับแล้วก็หลังจากถอดแล้วนะครับ เราก็จะ ถอดน็อตรอบๆอ่างน้ำมันเกียร์ นะครับเนี่ยจะเป็นน็อตที่ชี้นะฮะ เป็นน็อตเบอร์10นะครับ มีถึง19ตัวด้วยกันนะครับ เราต้องถอดออกให้หมด ถอดแล้วนะครับเราก็จะ ใช้วิธีการ งัดออกนิดหนึ่งนะครับใช้อาจจะเป็น แล้วก็ถอดนี่ด้วยนะครับ ที่ถ่ายน้ำมันเกียร์เป็นประแจ หกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับประแจหกเหลี่ยม นะฮะเราจะต้องหมุนออกถ่ายน้ำมันเกียร์ออกก่อน นะครับ ครับหลังจากเราถอดอ่าง น้ำมันเกียร์ออกนะฮะสภาพนะฮะอ่างน้ำมันเกียร์ก็จะสกปรกมากนะฮะเดี๋ยวนี้ ดูนี่ฮะนี่คือเศษเหล็กนะครับ เนี่ยเศษเหล็ก ดูสิครับนี่เศษเหล็กทั้งหมดนะฮะไม่ใช่น้ำมันเกียร์นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ในถังนะเราค่อยๆยกลงมานะครับ แล้วก็กรองเกียร์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะกรองเกียร์ เดี๋ยวเราจะถอดน็อต เนี่ย3ตัวนะฮะเปลี่ยนกรองเกียร์ด้วยเนี่ยถอดแล้วนะฮะก็มีน็อต1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวนะฮะมี3ตัว นะฮะ แล้วก็ถอดออกมา ถอดน็อตนะฮะ3ตัวฮะ1 2แล้วก็3น็อตเบอร์10นะครับ และตรงนี้ตรงระหว่างกรอง รูที่มันผ่านกรองนะจะมี โอริงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดด้วย เบอร์10นะครับ
อันนี้เป็นน็อตเบอร์10เบอร์ยาวนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวยาว โอเคครับ ต่อไปครับ ค่อยๆเอา
กรองเกียร์ดึงออกนะค่อยๆดึงออกนะดึงลงมาตรงๆนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะฮะ จะมีโอริงอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยโอริงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมดึงออกมาแล้วนะ นี่คือกรองของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพกรองอันนี้ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับเพราะรถคันนี้ผมไม่ใช้ถอดให้มันน้ำมันหยดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับโอเคครับ อันนี้คือกรองเกียร์นะครับ เดี๋ยวก็แป๊บนะฮะวางก่อน นี่คือกรองเกียร์นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยตันนะฮะตันใช่ไหม ปกติจะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นตัวโอริงตรงนี้นะครับเข้าไปเงี้ย เราต้อง ถอดออกมานะครับผมยังไม่ได้ไปซื้ออะไรนะครับ เห็นไหม กรองนี่สกปรกมากฮะ น่าจะตัน นะฮะ เพราะเราจะต้องเปลี่ยนนี้นะ ราคาก็ อันนี้เป็นของ Made in USA นะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมันนี้ไปเทก่อนนะครับน้ำมันเกียร์อยู่ทางเดี๋ยวจะดูความสกปรกของมันนะครับ เรามาดูความสกปรก <laughs> ไม่ดูความสะอาดนะ ว่า อันนี้คือรถ 200,000 กว่ากิโลนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเปิดอ่างเกียร์ เห็นไหมดูผมจะปาดตรงนี้นะฮะ ดูนะครับ เปิด เห็นไหมนี่คือเศษเหล็กทั้งหมดเลยนะครับละเอียด เห็นไหมครับ ผมมือรูด เนี่ยอันนี้เป็น แม่เหล็กนะครับเขาวางไว้ จุดนี้ เอาไว้ดูดเหล็กนะฮะเป็นแม่เหล็ก เนี่ย ก็จะวางไว้จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็นี่จุดหนึ่งฮะ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่จุดหนึ่ง นะครับ ครับเดี๋ยวก็เราก็จะมาทำความสะอาด ล้างให้สะอาดนะครับแต่ตัวเนี้ย กรองนะผมจะไม่ล้างนะครับผมจะเปลี่ยน ไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อทีหลังนะครับ เพราะรถนี้จอดไว้ไม่ได้ใช้ก็เลยแบบ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวดู ความสกปรก นี่นะ ปกติตรงเนี้ย นะครับ ของเกียร์นะลูกก็ถ้าของแท้ก็หลายบาทอยู่นะฮะ อันนี้มันเขียนว่า Made in USA นะครับ นี่หมายเลขรหัสนะครับ เดี๋ยวเอาเนี่ย ไปถ่าย เพื่อหาซื้อทางออนไลน์นะครับหรืออาจจะหาซื้อแถว สั่งอะไรแท้มานะครับ ฟิลทรานส์นะครับฟิลทราน มันเขียนว่าฟิลทราน อันนี้200,000 กว่ากิโลนะฮะเพิ่งถอดเป็นครั้งแรก นะครับมาดูที่ฮะดูความสกปรก ซึ่งเราจะต้องซื้อปลาเกนมาด้วยนะฮะเนี่ยปลาเกนเนี่ย ไม่งั้น เนี่ยปลาเกนนะฮะปลาเกนนี่แห้งตายแล้วนะฮะเราต้องซื้อมาใหม่นะครับเราจะใช้อันเดิมไม่ได้นะครับเนี่ยมันกรอบแล้วนะฮะ เนี่ยปลาเกน เราต้องซื้อมานะต้อง ขูดออกนะครับเนี่ย นะครับปลาเกน เราใช้อันเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะแข็งแล้ว ความร้อนนะฮะอย่างเงี้ยปลาเกน ต้องออกเลยครับ ปลาเกนที่ติดมากับรถ นะครับเราต้องดึงออกให้หมด โอเคนะครับเราไปทำความสะอาดก่อน ครับ หลังจากเราได้ล้าง อ่างน้ำมันเกียร์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ พ่นสี นะครับพ่นสีดำตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับให้จับไว้แล้วก็ล้างแม่เหล็กให้สะอาดนะครับแล้วก็จับให้ตรงล็อกตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1ตัว นะครับ ส่วนน็อตนะฮะมีถึง19ตัวด้วยกันนะฮะ แล้วก็น็อตนี่สำหรับยึด อันนี้เป็นกรองเกียร์นะครับเป็นของได้ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวเดิมเป็น ของโตโยต้านะฮะอันนี้เป็นของไอชินนะครับ กรองเกียร์ก็เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าใช้มา 200,000 กว่ากิโล นะครับ เราก็ต้องใช้ นี่คือกรองเกียร์ตัวใหม่เรามาดูตัวเก่านะครับ อันนี้คือตัวเก่านะฮะ สภาพตัวเก่ากับตัวใหม่ เปรียบเทียบนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวใหม่อันนี้ตัวเก่า นะฮะตัวเก่าก็จะมี ปั๊มอยู่นะฮะแต่ไม่เป็นของเขียนว่า Made in USA นะก็เขียนตรงนี้นะฮะ Made in USA แต่ตัวใหม่นี่ไม่ได้เขียนนะฮะ แต่รูต่างๆนะฮะต้องเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 ตรงกลางนะครับนี่สำคัญนะครับแล้วก็ต้องเหมือนกันด้วย1 2 3 4 อันนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเหมือนกันเห็นไหม ทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมด จุดเว้าต่างๆก็ต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหม ดูครับ แล้วก็ต้องมี โอริงนะครับสวมไว้ตรงนี้นะฮะไว้สวมตอนที่จะใส่นะครับ ตัวเดิมมันก็มีอยู่นะฮะแต่ผมจะใช้ตัวที่เขาแถมมาให้เป็นของไอชินนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเป็นน้ำมันเกียร์ของ ผมใช้น้ำมันเกียร์ตัวนี้นะฮะ น้ำมันเกียร์ของตัวนี้นะฮะ สามารถใช้ได้นะครับกับเกียร์อัตโนมัติของ UO ตัวนี้นะครับ สามารถใช้กับ ATF แล้วก็ WS ได้นะฮะเพราะเกียร์เป็นระบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่นะครับ เปลี่ยนกองเกียร์นะครับเพราะว่าดูสภาพรูกองเกียร์เก่านะครับดูข้างในนะฮะ สีดำคล้ำเลยนะครับนี่เห็นไหมดำคล้ำเลย น่าจะตัน ดูตัวใหม่ครับ ต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมจึงไม่ล้างกรองข้างในอันนี้ค่อนข้างลำบากนะครับเขาไม่ค่อย จะมีการล้างกันนะครับล้างมันต้องแคะนี่ออกนะครับ แล้วนำไปล้าง ก็ได้เหมือนกันถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ หาซื้อได้นะฮะเราก็แคะตรงนี้นะ แล้วออกนำมาออกมาล้าง แต่มันค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวใหม่นี้นะฮะ โอเคเป็นของไอชิน นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไป ใส่นะครับ ครับผมลืมบอกไปนะครับก็คือ อันนี้เป็น ประเก็นนะครับเป็นประเก็น ก็บอกว่าเป็นของโตโยต้าแท้เลยนะครับ เบิกศูนย์มานะครับ เราก็วางไว้นะฮะ จริงเราสามารถที่จะใช้ซิลิโคนกาวนะครับสามารถ ทาได้ แล้วก็วางไว้ให้แนบสนิทแบบนี้นะครับ ให้ตรงรูเป๊ะเลยนะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่ใช้ก็ได้ฮะไม่ต้อง มันอยู่เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าน็อตนี่มีถึง19ตัวถี่มากนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อน ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องใส่นี่ก่อนนะครับ ใส่ โอริงตรงนี้นะฮะ ใส่ไปก่อน อันนี้เป็นโอริงที่เปลี่ยนใหม่ซึ่งมาจากของไอชินนะครับ ใส่แล้วก็สวมใส่ โดยใช้น็อตนะฮะก่อนอื่นเช็ดน็อตให้สะอาดก่อนครับ น็อตยาวนะฮะเท่ากันทั้ง4ตัวเลย นะครับ ตัวกลางเนี่ยอาจจะดำนิดนึงนะฮะเนี่ยตัวกลาง นะครับตัวกลางนี่จะดำพออยู่ใกล้น้ำ อ่างนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่นะครับวิธีการใส่ก็คือ เนี่ยนะใส่แบบนี้นะ เห็นไหม เป็นกรอง น้ำมันเกียร์อย่าลืมโอริงนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปกดเข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊ก กดเข้าไป นะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลางทำไมผมรู้ว่าน็อตตัวนี้อยู่ตรงกลาง เพราะสีมันคล้ำนะฮะ มันจะถูกกับความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ เอามือหมุนเข้าไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว ขันให้แน่นนะครับพอตึงมือนะฮะไม่ต้องแน่นมาก ครับเราก็ไขให้ตึงมือนะครับ ไขให้ตึงมือนะครับ ทีนี้การใส่อ่างนะครับแล้วก็พยายามใส่ ข้ามๆไปนะฮะให้มันจับกันก่อน ใช้มือหมุนก่อนนะ เนี่ยใช้มือหมุนให้มันอยู่ก่อน ฝั่งนี้ก่อนหนึ่งตัว ใช้มือหมุนไปก่อนนะ ปะเก็นจะใส่อย่าลืมใส่ปะเก็นนะครับ อันนี้สำคัญ ถ้าไม่ใส่ก็รั่วแน่นอนนะครับอ่างน้ำมันเกียร์ ใช้มือหมุนก่อนนะครับ ทีนี้ตอนขันนะครับแล้วก็ขันพอตึงมือนะครับ ถ้าท่านมีประแจทอกก็ ตั้งค่าประแจทอกนะครับ แต่ผม ไม่ได้ตั้งค่านะฮะแต่ว่าผมจะกะประมาณนะ ฮะด้วยมือนี่แหละฮะ ว่าเราประมาณไหน โอเคนะครับเราก็ ขันไปอย่างนี้นะฮะครับหลังจากเรา ขันน็อตอ่างน้ำมันเกียร์ ให้ได้ระดับพอดีแล้วนะครับเราก็จะมาเติมน้ำมันเกียร์ ดึงนี้ออกมานะครับ ครับอันนี้จะไม่มีอะไรนะครับเพราะน้ำมันเกียร์นะ ไม่มีอยู่นะครับเราก็ต้องดูเบอร์สามารถดูได้ที่ นะฮะว่าชนิดของน้ำมันเกียร์อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็คือ เห็นไหมฮะ WS นะฮะ การเติมน้ำมันเกียร์นะฮะเราก็ต้องเติม นะครับอย่าให้เลย ก้านฮอตนะฮะมันจะมีคูนะฮะคู ดูตรงนี้นะฮะอ่าน คูฮอต นะครับหลังจากเราเติมไปได้ประมาณ3ลิตร 3.7 ลิตรนะครับ เราก็ลองสตาร์ทเครื่องดู น้ำมัน เกียร์นะครับ จะต้องไม่เกิน hot นะครับให้อยู่ระหว่างนี้นะครับ hot ถ้าเครื่องร้อนนะครับสตาร์ทเครื่อง ถ้าเครื่องเย็นก็น้ำมันเกียร์ก็จะ ลดลงมานะครับคุณครู ก็ดูนะฮะเติมไปด้วยวัดระดับน้ำมันเกียร์จากก้านนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ดูเบอร์ให้ถูกต้องนะครับเป็น ATF WH นะครับของ Toyota Vios นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำมันเกียร์กัน ก็เติมไปในช่องวัดก้านนะฮะเราก็จะเติมน้ำมันเกียร์เข้าไป นะครับ น้ำมันเกียร์ที่ผมใช้นะครับผมก็ใช้ยี่ห้อนะ ซึ่งก็ประหยัดพอสมควรนะครับก็คือของไอชิน นะครับนี่ผมดึงมาก็เปิดง่ายๆนะครับ ค่อยๆเติมลงไปนะฮะ ปึ๊บเติมลงไปนะครับค่อยๆเติมลงไป สัก 3.7 ลิตรก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทเครื่อง เพื่ออุ่นน้ำมันเกียร์ ออโต้ของ Vios นะครับของ Vios มันจะรู้ได้ไงฮะว่า 3.7 ลิตร ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมคำนวณเอาเอง ตอนนี้ก็เติมโอ้โหมันเด้งนะฮะค่อยๆเติม เดี๋ยวเติมเสร็จผมก็จะวัดไปเรื่อยนะฮะจนได้ระดับที่ ครับหลังจากเราได้เติมน้ำมันเกียร์ ATF WH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เติมน้ำมันเกียร์ลงไปประมาณ 3.7 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็สตาร์ทเครื่องให้เครื่องมันร้อนน้ำมันเกียร์ได้ทำงาน ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็ มาวัดน้ำมันเกียร์ใหม่นะฮะดับเครื่องวัดน้ำมันเกียร์ ซึ่ง น้ำมันเกียร์ที่ได้นะฮะก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ก็อยู่ระดับ hot นะครับ เพราะน้ำมันเกียร์มันร้อนอยู่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือท่านจะต้องดู นะฮะ ที่ก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับมันจะเป็น ชนิดของน้ำมันเกียร์คือ WH นะครับ ให้ถูกต้องนะครับว่าเกียร์ออโต้เครื่อง วีออสตัวนี้นะฮะใช้ระบบเกียร์แบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ